คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับสุคุนะแล้วก็ตัวของอิตาโดริยูจินะครับผมในหัวข้อว่าจะมีโอกาสไหมที่ตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยจะออกมาช่วยตัวของยูจิในมังงะตอนล่าสุดหรือว่าในมังงะในตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยสำหรับ jujutsu kaisen ในมังงะตอนล่าสุดหรือว่าตอนหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมก็จะเป็นการขึ้นไต่สวนรอบที่สองของยูจิที่ตัวของยูจินั้นเนี่ยมีการขึ้นแถลงการในศาลของฮิกุรุมะเป็นรอบที่สองนะครับผมและรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตัวของยูจินั้นเนี่ยจะถูกแจสแมนหรือว่าผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินว่าถูกยึดทรัพย์อีกแล้วนะครับผมซึ่งการถูกยึดทรัพย์หรือว่าการถูกยึดเนี่ยมันจะเป็นการถูกยึดวิชาคุณไสยนะครับผมแต่ถ้าคนคนนั้นไม่มีวิชาคุณไสยเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังไสยเวทแทนซึ่งยูจิเองเนี่ยจะเป็นในกรณีที่สองที่ไม่มีวิชาคุณไสยพลังไสยเวทเนี่ยก็เลยโดนยึดไปนะครับทำให้เราเนี่ยได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการยึดเนี่ยมันทำให้ยูจิไม่สามารถใช้พลังไสยเวทได้ซึ่งการที่ไม่สามารถใช้พลังไสยเวทได้นั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของยูจินั้นเนี่ยต่อสู้ได้ยากลำบากขึ้นนะครับผมจะทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในการพิพากษาในรอบที่สองนี้นะครับผมมันมีกฎขึ้นมาอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือแจสแมนเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่ายูจิเนี่ยจะต้องโดนยึดทรัพย์นะครับผมและก็อีกข้อหนึ่งเลยคือจะต้องโดนประหารชีวิตซึ่งครั้งนี้เนี่ยยูจิอาจจะต้องถึงตายนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าแค่ยึดทรัพย์และฮิกุรุมาสู้เนี่ยยูจิก็แบบยากลำบากแล้วใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยมีการแบบว่าตัดสินให้ถึงตายด้วยนะครับผมมันก็มีโอกาสมากเลยที่ยูจิเนี่ยอาจจะเสียชีวิตนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ประเด็นเราในวันนี้นั่นก็คือตัวของสุคุนะเนี่ยจะออกมาช่วยยูจิหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ว่ายูจิเนี่ยเกือบจะตายมาทีนึงแล้วแล้วสุคุนะเนี่ยออกมาช่วยนะครับผมนั่นก็คือเหตุการณ์ตอนที่ตัวของยูจิเนี่ยบุกเข้าไปในสถานพินิจนะครับแล้วไปเจอกับวิญญาณคำสาประดับพิเศษนะครับผมที่ตอนนั้นยูจิแบบมือขาดนิ้วขาดหมดเลยนะครับที่สู้กับตัวของวิญญาณคำสาประดับพิเศษและสุคุนะเนี่ยมันก็ออกมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันได้มีการทำสัญญากันนะครับผมซึ่งสุคุนะเนี่ยเขาให้สัญญาไว้สองข้อนั่นก็คือข้อแรกเนี่ยถ้าเขาพูดว่าพันธะเนี่ยตัวของยูจิเนี่ยต้องมอบร่างให้เขานะครับผมแต่เขาก็จะสัญญาว่า ในหนึ่งนาทีนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ฆ่าใครนะครับผมแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยให้ยูจิเนี่ยลืมไปซะว่าเคยทำสัญญากับสุคุนะซึ่งสัญญาหรือว่าพันธะเขาเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับก็คือสองข้อและในตอนนั้นเองเนี่ยสุคุนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจในตัวเมกุมิและเขาเนี่ยก็บอกว่าอีกไม่นานเนี่ยจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นเลยว่าเมกุมิเนี่ยมันจะมีของอะไรที่ทำให้สุคุนะเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็ถึงขั้นว่าต้องทำสัญญากับยูจินะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับผมถ้าตัวยูจิเนี่ยเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับผมและก็มีโอกาสมากพอตัวเลยที่ตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยจะออกมาช่วยยูจินะครับผมหรือว่าสลับตัวกับยูจินั่นเองนะครับผมในหัวข้อที่จะมีโอกาสให้สุคุนะออกมาเนี่ยหนึ่งคือเขายังไม่ได้เห็นอะไรในตัวเมกุมิเลยนะครับผมอะไรสักอย่างที่เขาเนี่ยเฝ้ารอดูนะครับผมกับเมกุมิแล้วก็สองเลยเนี่ยเขาคงไม่ปล่อยให้ภาชนะของเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตหรอกนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยยูจิก็กินนิ้วสุคุนะไปได้ถึงสิบห้านิ้วแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ห้านิ้วเองก็จะครบยี่สิบนะครับผมแต่พอครบยี่สิบเนี่ยก็เสี่ยงที่ว่าตัวของยูจิจะถูกประหารแต่ถ้าสุคุนะสามารถยึดครองร่างยูจิได้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับผมแค่สองข้อนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลที่มากพอที่จะทำให้สุคุนะเนี่ยออกมาช่วยยูจิในการต่อสู้กับฮิกุรุมะแล้วนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยได้คิดถึงข้อที่ตัวของสุคุนะเนี่ยอาจจะไม่ออกมาด้วยนะครับผมนั่นก็คือการที่ว่าตัวของสุคุนะเนี่ยออกมาเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรฮิกุรุมะได้นะครับผมเขาก็อาจจะเลือกไม่ออกมาซะดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำสัญญากับยูจิว่าภายในหนึ่งนาทีเนี่ยเขาจะไม่ฆ่าใครหรือว่าทำร้ายใครนะครับเพราะว่าถ้าเขาทำร้ายใครเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยถูกลงทันเพราะว่ามันเป็นข้อผูกมัดนั่นเองนะครับถ้าเขาผิดสัญญาซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมที่ทำให้ตัวของสุคุนะนั้นเนี่ยอาจจะปล่อยเฉยแล้วแบบให้ยูจิใส่เดี่ยวกับฮิกุรุมะไปเลยนะครับอะไรทำนองนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าออกมาแล้วไปลงมือกับตัวของฮิกุรุมะเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าไอการลงโทษของข้อผูกมัดนี้เนี่ยมันจะเป็นการลงโทษแบบไหนถึงขั้นที่ว่าตัวของสุคุนะเนี่ยตายเลยหรือเปล่าหรือว่าสลายไปจากตัวของยูจิเลยหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าโทษมันแค่แบบเบาๆแค่แบบว่าทำให้สุคุนะเนี่ยพลังหายไปชั่วขณะหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่สุคุนะเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงเลยยอมโดนลงโทษแลกกับการที่ว่ามันช่วยปกป้องภาชนะของมันไว้นะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอดูกันว่าสุคุนะจะออกมาหรือเปล่านะครับผมและเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นแบบไหนนะครับผมคิดว่าสุคุนะเนี่ยจะออกมาช่วยยูจิหรือเปล่าหรือว่ามีคนอื่นมาช่วยหรือว่ายูจิเนี่ยสามารถเอาชนะตัวของฮิกุรุมะได้เองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับว่าสุคุนะจะออกหรือไม่ออกนะครับผมเพราะว่าผมได้ชี้แจงไปทั้งหัวข้อ ที่สุคุนะอาจจะมีโอกาสออกแล้วก็หัวข้อที่สุคุนะเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะไม่ออกมานะครับผมก็ลองฟังแล้วก็ลองพิจารณากันดูว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ลองดูนะครับถ้าสุคุนะได้มีโอกาสออกมาและณตอนนี้เนี่ยตัวของยูจิมันอยู่ในเกมคัดออกแล้วด้วยนะครับผมเผลอๆเนี่ยทำให้การแข่งขันในเกมคัดออกเนี่ยอาจจะสนุกมากขึ้นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าสุคุนะเนี่ยมันฆ่าแหลกอยู่แล้วแล้วใช่ไหมและตัวของยูจิเองเนี่ยเขาก็ต้องการหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มกฎดีไม่ดีเนี่ยเผลอๆมันอาจจะคุยกับสุคุนะก็ได้นะว่าให้ช่วยจัดการให้หน่อยอะไรทำนองนี้นะครับเพราะว่าดูจากรูปเกมในเกมคัดออกแล้วเนี่ยการที่ยูจิจะไม่ฆ่าใครเลยหรือว่าการที่ยูจิจะเอาหนึ่งร้อยคะแนนมาจากคนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปยากนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะช่วยเหลือยูจิทุกอย่างนะครับผมจริงๆแล้วผมว่ามันก็ต้องมีค่าบ้างนะครับผมแต่อาจจะค่าน้อยหรือว่าค่ามากเนี่ยมันก็ต้องดูนะครับแต่ดูแล้วถ้าสุคุนะออกมาเนี่ยคำว่าน้อยไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าอย่างสุคุนะแล้วเนี่ยมันต้องมีแต่มากเท่านั้นนะครับแล้วเผลอๆเนี่ยยูจิจะได้หนึ่งร้อยคะแนนมาแบบรวดเร็วเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ต้องรอดูกันว่าเฮียแกเนี่ยจะออกมาช่วยเหลือยูจิหรือเปล่าหรือว่าแกจะปล่อยเซอร์ให้ยูจิเนี่ยโดนตัวของฮิกุรุมะทุบตายนะครับผมก็ต้องรอดูกันในตอนต่อไปนะครับผมในวันอาทิตย์นี้ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.